ก็สวัสดีครับพบกับผม SadizerZ ตามเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ก่อนครับไอ้อย่างเงี้ย มันแปลว่าเรายังไม่ได้ลงโปรแกรมที่มันต้องใช้ของ HON นะครับ อันดับแรกครับ เข้าที่เว็บเลย กดที่ดาวน์โหลดครับ เนี่ย มันจะมีให้ครับสองอย่างก็คืออันนี้จะเป็นตัวเกม แล้วก็ตัวดาวน์โหลดต่างๆ ของที่มัน support กับ HON นะครับ อันนี้จะเป็นพวก driver นะครับผม ให้โหลด สอง ตัวนี้ครับ ส่วนตัวที่ สาม จะเป็น WinRAR ครับ WinRAR ทำอะไรครับ เอาไว้แตกไฟล์ครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ รูปสมุด อ่ะ ผมจะโหลด HON มาก่อน กดที่ดาวน์โหลดครับ อ่ะ เมื่อผมกดเข้าไปในสักช่องไหนก็ได้ครับ ดาวน์โหลดอันนี้หรือว่าจะอันนี้ก็ได้ ได้หมดนะ ผมโหลดมาละเรียบร้อย วิธีแตกไฟล์นะครับ กดคลิกขวาครับ ถ้าเป็นภาษาไทยจะเขียนว่าแยกไฟล์ลงที่นี่ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า extract here ครับ กดเข้าไปเลย แต่ว่าผมลงไว้ละ ก็คือนี่ครับ อยู่ในนี้เลยหมดเลย อันดับที่สองนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ไปที่ R เว็บโปรเจกต์คองนะครับผม ให้โหลดตัว Launcher นะผม อ่า ก่อนที่จะโหลดครับ อย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ วิธีปิดนะครับ ไปที่ข้างล่างซ้าย เขียนว่าไวรัส อ่ะ เสร็จแล้วไปที่ Manage Setting นะครับ ปรับเป็น on เป็น off นะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้ว อ่ะ มันจะทำการปิดแอนตี้ไวรัสครับ เสร็จแล้วให้ทำการกดโหลดเลยครับ ดาวน์โหลดต่อ อ่ะ เรียบร้อย ผมโหลดมาแล้ว แล้วก็ทำการแตกไฟล์ครับ extract here เหมือนเดิม นี่ครับตัว Launcher อยู่นี่ กด cut ครับ หรือว่ากด Ctrl X ก็ได้นะ คลิกซ้ายหนึ่งทีกด Ctrl X ก็ได้ เสร็จแล้วกด Ctrl V ก็ได้ครับ หรือว่าคลิกขวาเป็นไปที่ Paste ครับผม เสร็จแล้วเปิดที่ Launcher นะผม อ่ะ มันถามว่าคุณต้องการซ่อมหรือเปล่า เราก็ตอบโอเคไป เลือก ดี พี ซี ที่เราต้องการ อ่ะ สมมติผมลงได E นะ คลิกขวาครับ ไปที่ New แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ครับ เมื่อสร้างโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อย คุณจะตั้งอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นผมจะตั้งว่า HON ห้าห้าห้า อะไรก็ว่าไป เสร็จแล้วกดโอเคครับ เนี่ย ระบบก็จะทำการแบบแตกไฟล์ออกมาให้ครับ นี่ครับกำลังแตกไฟล์ออกมาให้ เมื่อผมแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไม่ต้องกดตามนะ ไอ้ตรงเนี้ย อ่ะ ตรงนี้ปล่อยไว้ก่อน ไม่เป็นไร เสร็จแล้ว เมื่อผมแตกไฟล์เสร็จ ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ของของกอเนี่ย มันจะขึ้นมาครับ ที่หน้าเดสก์ท็อปของเรา นะครับ ไปที่ อ่า ตัวโฟลเดอร์ของเราก่อน อ่ะ สมมติผมตั้งอันนี้ครับ ตัวโฟลเดอร์ของผม อ่า ผมเปิดผ่าน HON เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็ได้ หรือใครจะปรับเป็นภาษาไทยให้ตั้งนี่ครับ เอ่อ ส่วนภาษาไทยเดี๋ยวจะสอนไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม อ่า Launcher เปิดเข้าไปเลยครับ เปิดตัวนี้ครับ ของของกอครับ แต่ถ้าใครไม่อยากให้มันโหลดเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ปะแนะนำเปิดผ่าน เอ่อ HON เอ็กซ์ หกสิบสี่ ครับ มันกำลังดาวน์โหลด patch ครับ ตอนนี้ กดไปรอบนึงก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มันโหลด patch ไปอยู่ ให้มันโหลด patch ไป อ่ะ พอถึงหนึ่งร้อยมันก็จะบอกว่าเต็ม นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ลง ลบไปก่อน มันจะได้ไม่ลง อืม ส่วนหน้าจอขาวดำมันก็มีวิธีการแก้ของมันอยู่ครับ ผมส่งไปให้ละ ก็คืออยู่ในช่องผมเลย แต่ว่ามันจะแก้ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันแก้ได้เยอะอยู่นะ นี่ครับ เข้ามาปกติเลย เห็นไหม เล่นได้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ